สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาซื้อของที่ห้างเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปป่าไปหาน้องเห็ดนั่นแหละค่ะ รีบมากเลยนะคะ มาตอนเช้านี้คนก็ยังไม่เยอะนะคะ ไปค่ะ ใจแกไปอยู่ที่ป่าเห็ดแล้วล่ะค่ะ เยี่ยงอย่าช้า ค่ะ แล้วก็มาถึงป่าแล้วนะคะ ยังก็นั่งหลับมาในรถนั่นแหละค่ะ ถึงป่าปุ๊บก็เปลี่ยนปั๊บ นี่แหละค่ะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอน้องขาลายหรือเปล่านะคะ เพราะเห็นที่อื่นเขามีน้องขาลายออกมาด้วยนะคะ ทำไมไม่เกิดก็ไม่รู้น้องขาลายยัง ไม่เจอขาลายก็เจอน้องเห็ดเหลืองนี่แหละค่ะ ก็อร่อยหมดละค่ะ ก็มันออกอย่างนี้นะคะ ที่อยากจะบอกว่าเป็นเห็ดอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะ นี่นี่ก็ไม่ใช่ซะงั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เอ๊ะคิดว่าน่าจะคล้ายคล้ายๆเห็ดอยู่ค่ะ เอาไปก่อนละค่ะ นี่ไหนก็ได้มาแล้ว ตัดขาอย่างโหดมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ แกบอกว่าเจอเห็ดผึ้งขาลายเอี้ยงละ เอี้ยงจะได้เอาไปกินละ <laughs> ไหนเอ่ย โอ้จริงๆด้วยค่ะ แล้วอันนี้ก็คืออะไรเนี่ย อุ้ยให้เห็ดผึ้งหวานนี่คะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งหวานนี่คะนี่ เอ๊ะปูนี่กี่เดี๋ยวตัดก่อนนะคะ เขามี ค่ะ แล้วก็เจอดอกที่สามนะคะ จะเห็ดอะไรตอนนี้ยังคิดว่าน่าจะเป็นเห็ดผึ้งละค่ะ ขาเขาสวยมากเลยนะคะ เออ ก็ใช่ละค่ะ เห็ดผึ้ง <laughs> มาแล้วค่ะน้องผึ้งแต่ยังขาไม่อวบ น่าจะออกไปแนว เห็ดผึ้งขาลายนะ เพราะเขาขายาวมากเลยนะคะ ค่ะ มาเจอเห็ดดอกนี้นะคะ แก่แล้วนะคะนี่ยังคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยเห็ดผึ้งขาลาย ขาอวบค่ะ โอ้ยดูขาเขาสิคะ โอ้ย
Asata.
โยค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ เกิดคือเขาโตเร็วมากเลยนะคะ ไม่อยากจะบอกค่ะ เอาซะหน่อยนะคะ
Miten ne on nopeasti?
ทำไมเขาเกิดแล้วเขาโต โอ้ขาเขาโดนนี่กินไปแล้วค่ะนี่ขาอวบๆเนี่ย โอ้ได้ได้ไหมหนอ ยังดูก่อนนะคะ จะได้ไหม โอ้ย เสียดายจังค่ะ แล้ว อันนี้เขาได้ไหมนี่คะ
Tuolla on pieni.
วันนี้มา มา อุ้ยได้แล้วค่ะ น่ารักค่ะ สมการรอคอยมากเลยนะคะ โอ้โห น้องจ๋า น่ารักจริงเลย ตัดละค่ะ มีความสุขนะคะนี่ จะมาไอ้นี่ ดอกอย่างนี้ละค่ะกำลังน่ารักเลย นี่ละค่ะ ที่คอยอยู่สักพักหนึ่งก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายของเอี้ยงนะคะ ดูสิคะน่ารักตะมุตัวนี้ โอ้ยมาแล้วค่ะน้องเห็ดผึ้งเอี้ยงเกิดแล้วนะคะ อันนี้ก็สีเหมือนใบไม้อีกนะคะ โอ้ย แต่เขาก็ยังไม่แอบอะค่ะ <laughs> ได้เยอะแล้วนะคะ จะบอกให้ เห็นอย่างนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ เจอแล้วค่ะ เดินไปเดินมานี่คือเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มองให้เห็นสวยไหมคะ เขาจะเกิดกันหาง่ายกว่า แต่ก็ ดีดีไปคนละแบบนะคะ อันนี้คือเห็นเลยนะคะ ไม่ต้องเพ่งให้ปวดตามากเดี๋ยว นี่ค่ะ เด่นอยู่เป็นสง่าเลย เป็นเห็ด โอ้ยยังเก็บหมดแล้วค่ะ ลูกเล็กเด็กแดง ยังคอยมานานเลย อันนี้ยังก็จะเอาค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเก็บช้าเขาอันใหญ่ปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบ กินไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ เดินมาอีกที่ใกล้ๆกันนะคะ เดินมาเลยค่ะ ดูนะคะ ความสมบูรณ์ของเขา อือหือ โอ้ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ สนุกเก็บเลยนะคะวันนี้ ค่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าบางทีเขาจะเกิดเขาก็เกิดตรงที่มันแห้งๆอย่างนี้นะคะ แต่รับประกันว่าขาใหญ่จริงๆค่ะ ขาอ้วนนะคะ ถ้าขาจ่อยนี่ไม่ใช่ เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยยุง จะกัดให้ได้ใช่ไหมคะนี่ ไม่ได้กินฉันหรอก เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะขาอ้วนๆอย่างนี้นะคือเห็ดผึ้งหวานเลยนะคะ อุ้ยก็เจอคันเตเล่อยู่ไม่ห่างกันนะคะ แกคงมองไม่เห็นได้แหละค่ะ ยังก็เอาซะหน่อยนะคะ เป้าหมายก็มาหาคันเตเล่แล้วค่ะ แต่ว่าได้มาเจอเห็ดผึ้งหวานนี่ก็เลย จะบอกว่าเปลี่ยนเป้าหมายก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าเจอคันเตเล่ก็เก็บเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่อาจจะเจอยากหน่อย เพราะเขาซ่อนแอบกับเราไงคะ อุ้ยแต่ได้เยอะนะคะนี่ค่ะนั่นอีก เห็นไหมคะเขาแอบแอบอยู่ตรงนี้นู่นนะคะนู่นนะคะ อืมนะคะ เดินมาตามถนนเส้นนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เกิดเยอะมากเลย จะใช่ เห็ดคันเตเล่หรือเปล่าคะ อย่างนี้ก็ไม่ใช่หรอกค่ะ แต่
Onko tuolla jotain tattia sitten
แต่เมื่อกี้แกเรียกมาแล้ว โอ้ว้าว <laughs> เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวนะคะ เอ้ยอันนี้คันเตเล่นะคะ จะได้เก็บไปคู่กันเลย เสียดายนะคะ เอาถังมาแค่ถังเดียว โอ้ย ทำไมมันดอกใหญ่จังเลยคะนั่น กินได้ไหมเอ่ย เอ็มไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยว อ๋อนั่นดอกหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ อ่า ไหนล่ะคะ นี่แหละค่ะ เห็ดกันจะได้ เห็ดอันเมื่อกี้นะคะ พอไปดูใกล้ๆนะคะ มันไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะคะ แต่คือลักษณะมันเหมือนมากเลย ยังไปจับดูแล้ว มันจะเป็นประมาณเหมือนจะบอกว่าเป็นเห็ดอะไรคะ เนี่ยประมาณเห็ดอย่างนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ มันไม่มีขานะคะ และเป็นเห็ดที่ไม่รู้จักเอี้ยงก็เลยไม่เก็บนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดินมานะคะยังก็คิดว่าเจอคันเตเล่แล้วค่ะแค่ว่า <laughs> เห็นไหมคะ เจอเห็ดผึ้งหวานแท้ละค่ะ เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเอี้ยงเก็บคันเตเล่ก่อนนะคะ แวะคันเตเล่ก่อน แล้วจะไปหาน้องผึ้งหวาน ค่ะ แล้วนี่นะคะ เห็ดผึ้งค่ะ ออกจะเป็นเห็ดผึ้งหมวกส้มไม่ แต่ว่าเห็ดผึ้งหมวกส้มเหรอคะยังก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาขายาวอวบและอ้วนนะคะ ถ้าเจออย่างนี้นะคะ ต้อง อย่าปล่อยให้มันโตไปกว่านี้นะคะ โอ๊ยไม่เอาออกยากจังเลยค่ะ ถ้าโตไปกว่านี้ก็ไม่ได้ค่ะ หนอง หนอนก็จะมากินนะคะ หรือภาษาบ้านเราก็หนอนดักอะค่ะ <laughs> เอาออกยากมากเลยนะคะเรื่องก็จะตัดขาทิ้งให้เหมือนกันละค่ะ เจอแล้วค่ะสองดอก แต่ว่าเขาไม่ซ่อนเขาก็ซ่อนอยู่นิดนึงนะคะ แต่ดอกขนาดนี้นะคะกำลังดีสองดอก เดี๋ยวเอี้ยงจะดูก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เขาเกิดแล้วนะคะ ยังคิดว่ายังหมดหวังแล้วจะได้เขาไปกินนะคะ เก็บดีกว่าค่ะ ค่ะ เดินออกมาอีกหน่อยนึงก็เจอนะคะที่ถ่ายรูปไปดูเมื่อกี้ค่ะ โอ้ยสวยนะคะ อืม นี่นะคะ <laughs> กำลังสวยเลยนะคะสองดอก อืมโอ้ย ตอนนี้จะไม่ค่อยได้ไปหาเก็บบลูเบอร์รี่หรือว่าอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้มุ่งเน้นมาที่เก็บเห็ดค่ะ ดูนะคะสองดอกนี้ก็แกงอิ่มแล้วนะคะ เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหมวกส้มนะคะ เจอแล้ว อย่างอร่อยเชียว <laughs> เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วค่ะ เป็นยังไงคะสีเขาหมวกส้มจริงๆนะคะ หมวกส้มขาลาย อันนี้ก็เป็นหมวกส้มนะคะ เก็บให้เกลี้ยงค่ะ แต่อันนั้น โอ้ทำไมโดนกินแล้วล่ะคะ ดูก่อนนะคะ ใช่หรือเปล่า โอ้ยใช่ค่ะ แต่เขาโดนสัตว์ป่ากินละ กินเอี้ยงก็เก็บค่ะ เอี้ยงให้ไม่ให้เขากินนะคะ ค่ะ ดอกเห็ดผึ้งเหลืองสวยมากเลยนะคะ โอ้ย เห็ดมันปูนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วนี่นะคะ อ้าว อยู่ไหนคะ เห็ดเอี้ยงเมื่อกี้เอี้ยงเจอแล้วนะคะ เอี้ยงเจออยู่ค่ะ แต่ว่าเอี้ยงมาเห็นเห็ดผึ้งก่อนนะ เอ้ย เห็ดนี่นะคะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เห็ดมันปูค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เดินมาที่ที่เคยได้ใช่ไหมคะ อย่างที่เอี้ยงเคยพูดให้ฟัง แล้วก็มาเจอนี่แหละค่ะ น้องคันเตเล่ เอ้ย เขากำลังเกิดนะคะ แต่ว่าเขาแอบไปหน่อยนึง วันนี้ไม่อยากจะบอกเลยนะคะ เห็ดเต็มถังค่ะ ถ้าเจอเห็ดผึ้งหวานนี่คือจะเต็มถังเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะคะ ดูสิคะเขาเกิดแอบๆ แต่ถ้าเอี้ยงมองไม่เห็นเอี้ยงก็จะเหยียบไปนะคะ เมื่อกี้นี้ ดีหน่อยที่ว่าเอี้ยงรู้ว่าที่ตรงนี้มันเคยเกิด ก็เลยระวังนิดนะค่ะ โอ้ยสุขใดเล่าจะเท่าได้เก็บเห็ดนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ ฝนตกเล็กตกน้อยแต่ถึงฤดูเขาออกนี่ เขาก็ทำตามหน้าที่เขานะคะ ออกเลยนะคะ
Ah,
ค่ะเดินมาเจอคันเตเล่ออกอยู่นะคะ แต่ว่าเขาดอกเล็กเท่านั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอู้อู้ฝั่งนู้นมีค่ะ เดี๋ยวยังไปถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ อันนั้นใช่เห็ดผึ้งหวานเนี่ยหรือเปล่าคะไม่ใช่ เดี๋ยวโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ อันนี้อันหนึ่ง นี่นะคะเขาเกิดอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ ยังต้องไป เก็บทีละบ้านแล้วค่ะแต่เมื่อกี้มองหาแต่เห็ดผึ้งหวาน ค่ะ ตอนนี้ก็คือแค่กลับหลังหันมาก็เจออีกแล้วนะคะ เหมือนเขาจะออกเยอะแล้วล่ะค่ะที่ฝนตกติดๆกันนะคะ แต่ว่าเขาโดนน้ำมากๆเขาก็เสียนะคะ ก็คือเน่านะคะ ยังคงได้แค่อันเดียวแน่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเน่าแล้วนะคะ ยังก็จะไม่เก็บเขานะคะ แต่ตามจริงเขาก็เหมือนจะเสียแล้วนะคะจะเอาอันนึงค่ะ เขาอุตส่าห์ให้เจอจะไม่เอาเขาไปเลย แต่ถ้าเอาไปแล้วมันเสียก็ลำบากเหมือนกันละค่ะ หากันต่อนะคะ ยังคิดว่าเองเจออีกแล้วค่ะ ค่ะเดินมาไม่ไกลกันมากนี่นะคะ ก็จะเป็น น้องๆหมู่บ้านเห็ดนี่แหละค่ะ แต่เขาก็ชอบจริงๆค่ะ ชอบเกิดตรงทางเดินนี้ ก็ได้อยู่นะคะ นิดหน่อยนี่นะคะ แต่ก็ดอกน้อยมากเลยนะคะ <laughs> เก็บค่ะ ดอกน้อยยังก็จะเก็บวันนี้มีความสุขแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกน้อยยังก็จะเก็บนะคะ ยังให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ เขาก็ยังไม่โต เอ้ย อุ้ยได้แต่ อันนี้มาค่ะ ไม่หรอกค่ะ ก็เหลือไว้เหมือนเดิมแหละไม่เอาไปหมดหรอก อันไหนที่มันน้อยเกินไป เราก็รู้จักความอยู่ใช่ไหมคะ โอ้ยมอเตอร์ไซค์เขาขับ มาขับโทสเทส สนามอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าแห่งใหม่แล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ป่านี้เข้ามาปุ๊บก็เจอที่แหละค่ะ น้องเห็ด ปึ้งขาอวบขาอ้วนนะคะ สามดอกนะคะ คือขาเขา อ้วนน่ารักมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกหนึ่ง ยังจะเอาแล้วล่ะค่ะ เจออย่างนี้น่ารัก นี่แหละค่ะ เป็นยังไงคะ อันนี้คือเด็กมากนะคะ อร่อยนะคะ อย่างนี้ แล้วให้ดูที่ขาเขานะคะ เกิดมาเขาก็เป็นน้องขาอ้วนเลยนะคะ น่ารักค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะคะ แต่ส่วนมากที่เจอคือ ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าขาเขาจะเสียก่อนนะคะ แล้วก็คือเขาเน่าแล้วอย่างนี้นะคะ เหมือนเขาแก่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ แต่ก็จะเอาเขาให้นี่นะคะมาช่วยแพร่กระจายเขานี่วะ นี่ไงคะ เห็นไหมเขาก็เกิดแล้ว แล้วก็ก็เสียแล้วนะคะ ตัวนี้ เจอแล้วค่ะ เจอเห็ดนี้เมื่อไหร่นะคะ รับประกันนะคะว่า เห็ดผึ้งหวานยังจะต้องมีนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะคอยเห็นนี้ตั้งนานแล้วค่ะยังเจอแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวานหมวกส้ม ใช่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานเนี่ยแหละค่ะ คงไม่ใช่เห็ดไตเบื่อหรอกมั้งคะ <laughs> ใช่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานหมวกส้มนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ได้สองอันนะคะ เมื่อกี้ที่เอี้ยงเก็บที่เอี้ยงมาเก็บเนี่ยค่ะ ขาเขายาวๆนะคะ เอี้ยงก็ตัดขาออกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานขาอวบนี่คือ อร่อยนะคะ อันนี้มันขา เห็ดผึ้งหวานหมวกส้มนะคะเขามีหลายสีนะคะ รับประกันค่ะว่าไม่ตายเบื่อค่ะ แล้วนี่ก็คือเห็ดที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เอี้ยงก็ตัดขามาพร้อมเลยนะคะ อันนี้เห็ดคันเตเล่ได้เยอะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ในถังนี้คือได้ถังหนึ่งเต็มๆนะคะ หนักไปเต็มไปด้วย เห็ดผึ้งหวานนี่นะคะ โชคดีนะคะ ที่เอี้ยงไปทันนะคะ ไม่งั้นเราก็ไม่ได้กินนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหนังไก่นะคะ ก็ได้มาสองดอกแล้วนะคะ กำลังจะเริ่มหาแบบเจอทุกเห็ดแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็เลยได้มาสามอย่างค่ะ เต็มถังนี้จริงๆเลยนะคะ ยัดมาพร้อมกับเห็ดผึ้งเห็ดเหลืองนี่แหละค่ะ แล้วยังก็ทำความสะอาดเห็ดมันปู เสร็จเมื่อตอนสามทุ่มกว่า นิดๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ ยังจะผัดเลยนะคะพรุ่งนี้ อันนี้ก็เอี้ยงก็แบ่งใส่ถุงนะคะ คิดว่าจะเอาไปให้ครูนะคะ แต่ก็ไม่แน่ค่ะดูก่อน ถ้าไม่เอาไปให้ก็เอาแต่รวมถุงกัน อันนี้ของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้เข้าช่องฟิตเลยนะคะ อันส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เอี้ยงก็มาทำความสะอาดนิดนึง แล้วก็หั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเอี้ยงก็นำมาต้มนะคะ เอี้ยงก็ต้มประมาณสองน้ำนั่นแหละค่ะ น้ำที่สามเอี้ยงก็จะใส่เกลือ ลงไปหน่อยนึง แล้วก็แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ ไม่เอาน้ำออก พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาเอาออกนะคะ แล้วอาจจะ เป็นแกงเห็ดหรือว่าเอาเข้าช่องฟิตได้เลยนะคะ นี่เห็ดผึ้งหวาน